สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดียนะคะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกันนะคะในการทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เนาะวันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ต่อจากหน้าที่ ยี่สิบหก เลยนะคะ จะมาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะสำหรับหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เนาะเขาก็จะมีทั้งหมด สอง ข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นข้อสี่แล้วก็ข้อห้านั่นเองเนาะอ่ะเราไปทำข้อสี่กันก่อนเลยนะคะ ข้อที่สี่ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนแผนภาพความคิดจากเรื่องสมุนไพรผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะอ่ะปรืดปรืดปรืด เราก็ไปดูว่าเขาให้หัวข้ออะไรเรามา เขาให้หัวข้อว่าผักกินใบมาใช่ไหมคะ เขาให้ผักกินใบมา แล้วทีนี้ข้างๆเนี่ยก็จะมีช่องให้เราเติม อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเขานะคะ ก็คือเขายกตัวอย่างคำว่าผักกาดมาใช่ไหม เขายกตัวอย่างคำว่าผักกาดมา เราก็ไปหากันนะคะว่าผักชนิดใดที่เราจะกินใบบ้างนะคะ ผักอะไรที่เรากินใบเขาบ้างอะอย่างแรกเลยที่ทุกคนนึกถึงนะคะ ผักอะไรที่ทุกคนต้องกินแน่นอน นั่นก็คือผัดกะเพราใช่ไหมคะ ดังนั้นก็อ่ะเขียนไปเลยกะเพราเนาะ ก็อะกะนะคะ กะเพราเนาะไม่ใช่กระนะคะ กะแล้วก็เพราอ่ะกินใบแน่นอน กะเพราแล้วก็ยกตระกูลเข้ามาเลยค่ะ โหระพาปึ๊บ โหระพาทุกคนรู้จักไหมคะ โหระพาเนาะก็จะใช้กินรับประทานพร้อมกับอ่ะก๋วยเตี๋ยวเป็นส่วนใหญ่นะคะ หรือว่านำมาผัดก็ได้เนาะ ผัดอาจจะเป็นผัดขี้เมาอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะอ่าก็จะเป็นแมงลักแล้วกันนะคะ ที่เขาจะมีลักษณะคล้ายกันแมงลักนะคะ แมงลักก็คือจะเป็นใบเรียวๆคล้ายๆกับโหระพา แต่ว่าต่างจากโหระพาตรงที่แมงลักเนี่ยต้นเขาจะสีเขียวนะคะ แต่โหระพาต้นเขาจะ สีม่วงนั่นเองเนาะ แล้วก็กลิ่นจะเย็นกว่าแมงลักนิดนึงนะคะ โอเค ต่อมาผักอะไรที่สามารถกินใบได้อีกบ้างอ่ะผัดอะไรที่นำมาผัดได้บ้าง อ่า ก็เป็นคะน้าได้ไหมคะ ก็ได้เนาะ คะน้า อ่ะ ก็เขียนไปคะน้า มีคะน้าก็จะมีกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง กวางตุ้งปึ๊บ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย อาจจะเป็นสะเดาได้ไหม สะเดานะคะ ใบขมๆ เขาจะใช้รับประทานคู่กับน้ำพริกนะคะ สะเดานะคะ อันนี้ก็มาจากหนังสือเลยนะคะ หน้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง แบบนี้นะคะ ลองเปิดหาดูได้เลย สะเดา สะระแหน่ อะไรแบบนี้เนาะ หรือว่าใครนึกอย่างอื่นออกนะคะ ก็เขียนลงไปได้เลยเนาะ ที่มันกินใบนั่นแหละนะคะ ของพี่ก็จะมีกะเพรา โหระพา แมงลัก คะน้า กวางตุ้ง สะระแหน่ แล้วก็สะเดานะคะ ต่อมา ข้อที่ห้า เขาให้บอกชื่ออาหารที่มีผักหลายชนิดเป็นส่วนประกอบและบอกชื่อ ผักที่ใช้ประกอบอาหารด้วย อ่ะ อย่างแรกคือบอกชื่ออาหารนะคะ สองคำ สองคำสั่งเนาะ บอกชื่ออาหารแล้วก็บอกชื่อผักนะคะ ที่ใช้ประกอบอาหาร อ่ะ เขียนยังไง อะไรยังไง เป็นตรงไหน เอาชื่ออาหารมาใส่ตรงนี้นะคะ ชื่ออาหาร ช่องเนี้ยใส่ชื่ออาหาร และทีนี้ที่เขาโยงโยงออกไปทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้เห็นใช่ไหมคะ ปื๊บปื๊บเนี่ย ก็คือหกช่องเนี้ย ก็คือจะเป็นผักที่เขาใช้ในการประกอบอาหารชนิดนั้นๆนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ ทุกคนลองนึกชื่ออาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบเยอะๆ บางคนอาจจะเป็นผัดผักอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยที่พี่นึกออกก็คือจะมีเป็นแกงเลียง แกงส้มแบบนี้เนาะ อ่ะ แต่ในที่นี้วันนี้พี่จะยกตัวอย่างเป็นแกงส้มแล้วกันนะคะ เพราะว่าสามารถใส่ผักได้หลากหลายชนิดมากๆเลยนะคะสำหรับแกงส้มอ่ะ อย่างแรกพี่อาจจะใส่เป็นชะอมใช่ไหมคะ แกงส้มชะอมไข่ก็คือจะนำชะอมไปทอดใส่ไข่แล้วนำมาทำเป็นแกงส้มเนาะ ต่อมาก็จะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ หรือว่าดอกกะหล่ำก็ได้นะคะ กะหล่ำปลีก็มีใส่นะ ก็แล้วแต่เราจะใส่อะไรไปนะคะ ดอกกะหล่ำก็มีดอกขาวๆค่ะ ที่มันเหมือนบรอกโคลีแต่เป็นสีขาวเนาะ ต่อมาก็อาจจะเป็นแครอทก็มีนะคะ แครอทก็มี ปื๊บปื๊บแครอท ต่อมาก็กวางตุ้งก็ได้นะคะ กวางตุ้ง ปื๊บ อ่ะ กวางตุ้ง ต่อมาก็อาจจะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว แล้วก็จะเป็นดอกแคก็ได้นะคะ ดอกแคเขาก็นำมาแกงส้มได้เนาะ แกงส้มดอกแคนะคะ อันนี้ในกรณีที่เป็นแกงส้มนะคะ ถ้าน้องๆคนอื่นแบบไม่อยากได้แกงส้ม อาจจะอยากได้เป็นผัดผักนะคะ ก็ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าผัดผักใส่อะไรบ้าง มีผักอะไรบ้าง ผัดผักนี่ง่ายมากเลย เพราะว่าเราจะใส่อะไรก็ได้ตามใจเราเลยนะคะ โอเค แล้วก็วันนี้นะคะพี่จะให้ชื่ออาหารเผื่อบางคนนึกไม่ออกเนาะ มีแกงส้มแล้วก็จะเป็นผัดผักรวมนะคะ ผัดผักรวม อ่า แกงเลียงก็ได้นะคะ แกงเลียงใช้ลอลิงสะกดนะคะ แกงเลียง แล้วก็ต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มจับฉ่ายก็ใส่ผักเยอะเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ อาหารสี่ชนิดนี้นะคะ ทุกคนลองไปหาดูเนาะว่าเขาใส่อะไรไปบ้างนะคะ โอเค เป็นตามนี้เนาะ ข้อที่สี่ก็จะอย่างนี้ ข้อที่ห้าก็จะอีกอย่างหนึ่งนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย